หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบา ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสแล้วก็อัดใจหยุดไปนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างสบายสบๆ จะตรึกนึกถึงดวงใสหรือองค์พระใสๆก็ได้นะจ๊ะหรือจะวางใจเฉยๆก็ได้ให้นิงน่งนนุ่มๆละมุนละไม,ะมให้หยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไปตรงกลางเบาๆนะจ๊ะ สบายๆฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆนะลูกนะและอีกหน่อยเราจะคล่องเราจะชจำนานแล้วก็ใจจะอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดะเป็นส่วนใหญ่ทีเดียวไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตามใจจะไม่ค่อยจะห่างจากศูนย์กลางกาย ส่วนใหญ่จะอยู่เราจะคนทำเป็นแล้วเนี่ยเข้าเข้าถึงดวงธรรมถึงกายภายในหรือองค์พระทั้งหลับตาลืมตาเขาก็จะเห็นได้ชัดเจนชัดเจนพอๆพกันใหม่ๆบางท่านลืมตาชัดกว่าหลับตาบางท่านหลับตา ชัดกว่าลืมตาฝึกไปบ่อยๆมันก็จะชัดด้วยกันทั้งหลับตาและลืมตาคล้ายๆกับว่าเรื่องของลูกในตาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรือเป็นอุปสรรคต่อการที่จะหยุดใจในกลางกายและยิ่งเข้าถึงพระธรรมกาย มันก็จะชัดจะใสจะส,จะสว่างจะเป็นองค์พระอนะันนั้นมันจะเป็นพระไปใสสว่างก็ต้องอาศัยการฝึกฝนไม่มีใครเก่งกันมาก่อนฝึกเอาตั้งนั้นแต่บางคนทำได้ง่ายได้ง่ายกว่าบางคนเพราะว่าเขาสั่งสมกันมาข้ามชาติ ถ้าทำบ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็ชำนาญกว่าคนที่นานๆทำทีก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเหมือนกับการทำของหยาบนั่นแหละทำบ่อยๆก็ชำนาญนา,นานๆทนำทีมันก็ไม่่อยคล่องมันก็ชำนาญใจหยุดนี่ก็เหมือนกันั้องทำบ่อยๆ ที่สำคัญมันมีความสำคัญต่อชีวิตของเราซะด้วยแต่เราปรารถนาที่จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงเราก็ต้องฝึกหยุดใจให้ได้ทุกวันอยากจะทำใจให้ใสก็อย่าเตรียมตัวเอาไว้ถ้าหากเกิดอะไรฉุกเฉินก็จะต้องอาศัยฝึกกันทุกวันอยากจะได้เรียนรู้ ความจริงของชีวิตเครื่องาราต่างๆมันก็ต้องอาศัยทำบ่อยๆหยุดใจบ่อยๆทุกวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราปรารถนาอย่างนี้แล้วก็ก็ต้องหยุดใจเปิดกันให้มากๆจริงๆแล้วเราก็เกิดมาเพื่อการนี้แต่เรามากให้เวลากับสิ่งอื่นมากกว่า สิ่งอื่นดูน่าจะยั่วยวนใจลรามากกว่าสิ่งนี้แต่ความจริงถ้าเข้าถึงจริงๆแล้วเราก็เราจะเห็นว่าภายในเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามน่าเรียนรู้กัามากทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เราฝึกหยุดไปเรื่อยๆนะจ๊ะตั้งใจกันให้ดีให้ใจใสๆ หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไปอย่างสบายสบายแม้ว่าอากาศตอนบ่ายจะสู้ตอนเช้าไม่ได้เราก็ต้องฝึกขยานานทุกสภาวะอากาศฝึกไปเรื่อยๆหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไปให้ใจใสใสให้ใจมันสว่างสวัย ท้านั่งแล้วเนี่ยมันทึบมันตือ้อมันแคบแสดงว่าเราแต่ตั้งใจมากเกินไปแล้วละ่ะตั้งใจได้ไปบังคับใจหรือพยายามทำให้สมาธิมันเกิดควบคุมมันมากเกินไปอย่างนี้ไม่ถูกหลักวิชานะจ๊ะถ้าถูกหลักแล้วพอวางใจแล้วมันต้องขยายต้องกว้าง ต้องไม่แคบนิ่งแต่ไม่แคบนิ่งแล้วก็ต้องขยายสบายโลง่งต้องปโปรง่งโล่งใจปโปร่งใจจึงกรทั่งกลืนไปกับบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกที่ร่างกายก็หดหมดไปเหมือนก็เเรไม่มีตัวตน ก็เหลือแต่ใจที่หยุดกันนิ่งแล้วก็หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไปทำอย่างเนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะชัดจะใสจะสว่างกันมาเองถ้าตั้งใจทำเป็นทุกคนไม่เป็นเป็นไม่มีแล้วถ้าตั้งใจกันฝึกฝนกันไปให้มีสติสบายสม่ำเสมอ แล้วก็มันสังเกตว่าเรามีสติกสบายไหมคือรู้ตัวอยู่ณกลางกายหรือณจุดที่เรารู้สึกสบายไปก่อนต้องนัาไปก่อนแล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอคือให้ได้อารมณ์นั้นต่อเนื่องสติกสบายให้ต่อเนื่องแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม จนกระทั้งถึงจุดจุดหนึ่งใจมันจะนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละมัยแล้วมันก็จะขยายแล้วก็จะค่อยๆใสเหมือนใจมันตกตะกอนคล้ายๆกับเราเอาสารส้มไปแกว่งในตุ่มน้ำตะกอนมันก็นอนก้นหรือน้ำที่ใสๆ เราฝึกหยุดใจเหมือนกันแต่ก่อนของใจก็ตกลงไปหรือ่ใจทใ่ใสๆแล้วเราก็รักษาสภาพนั้นไปเรื่อยๆไม่ต้องไปพยายามปรุงแต่งหรือไปเปลี่ยนแปลงอะไรนิ่งๆเดี๋ยวมันก็สว่างขึ้นชัดขึ้นใสขึ้นเหมือนไปอยู่ในที่สว่าง และก็เห็นจุดใสๆดวงใสๆหรือองค์พระใสๆมาให้เห็นซึ่งเราจะต้องระง,งับความตื่นเต้นให้ได้เมื่อเห็นของที่ต้องใจของที่อยากได้ถูกใจเราเป็นดวงเป็นองค์พระก็ต้องทำใจให้เป็นปกติเก็บความรู้สึก ยินดีปรีดาไว้ให้ได้ใจมันก็จะได้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มต่อไปเดินทางต่อไปทำเฉยเฉยกับทุกสิ่งที่เราเห็นเดี๋ยวภาพนั้นกับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปใกล้ๆกับเรานั่งไปในรถมองดูรถที่สวนมาภาพสองข้างทาง เป็นทิวทัศน์มังตึกรามบ้านช่องเสาไฟฟ้าผู้คนอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะเราก็เฉยๆเดี๋ยวเราก็ไปถึงจุดหมายจนได้ภาพทะเกิดขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็เฉยๆนิ่งๆเอาไว้จะกระทั่ทงถึงจุดๆหนึ่งมันรวมหยุดสนิทมันก็จะตกศูนย์วูบไปเลย ดวงปฐมมรรคลอยเกิดขึ้นมาซึ่งตอนนี้แหละเราจะตื่นตาตื่นใจมามีความสุขมากมาเบิกบ,บานทีเดียวแหละมันมีอารมณ์ที่อยู่เหนือของคำว่าความสุขนะ่ะมันมีมากกว่านั้น แต่เราก็ยังอับจนด้วยถ้อยคำว่าจะไปใช้คำว่าอะไรคือมันจะสบายมากมๆเบิกบานมากๆแล้วเดี๋ยวใจก็จะแล่นกลับไปข้างในดวงก็ขยายเดี๋ยวดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวมุติญาตาสนะที่เราได้ยินได้ฟังก็จะพูดขึ้นมา เกิดขึ้นสว่างสวัยนำความบันเทิงใจเบิกบานใจเราเพิ่มขึ้นใจงเราก็จะเกลี้ยงเกลาเพิ่มขึ้นไปสะอาดเพิ่มบริสุทธิ์เพิ่มยิ่งเข้าไปถึงกายในกายถึงองค์พระถึงกายธรรมก็จะยิ่งบริสุทธิ์ สะอาดสว่างสุขใสเพิ่มไปเรื่อยๆสว่างไปเรื่อยๆืใจก็สบายสบายอย mm ่ hmm. าลยหยุดไปลองฝึกไปหยุดไปนิ่งไป mm hmm. ใยใจที่เยือกเย็น mm hmm. ไอ้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งไปเหยียบๆนะจ๊ะ